2ตัวนี้ก็อยู่ในหมวดของหลุมหลบภัย แต่ถ้ามองยาวๆนะครับ เรายังชอบ DIF มากกว่า
ครับ
JASIF นะดังนั้นเราอยากเป็นคนสุดท้ายที่ลุกออกจากวง เพราะลุกช้าต้องจ่ายรอบวง ดังนั้นเนี่ยความเสถียร ของเงินปันผลเนี่ยจะสูงกว่า
คุณพิสุทธิ์ระหว่าง DIF กับ JASIF ยังดีทั้งคู่ไหม เอาลุกจะเป็นอย่างไรแล้วคุณชอบใครมากกว่ากันครับ คุณพิสุทธิ์ครับ JASIF กับ DIF ครับ
ครับก็สองตัวนี้ก็อยู่ในหมวดของหลุมหลบภัย นะครับ
ฮะ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามีเงินปันผลสูงนะครับกระแสเงินสด นะครับมั่นคง นะครับในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ต้านทานเงินเฟ้อนะครับ ได้พอสมควร นะครับ แล้วก็ตัวสปอนเซอร์นะครับอย่าง True อย่าง Jazz นะครับ ก็อยู่รอดได้นะครับไม่ได้มีการเพลี่ยงพล้ำไป นะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆก็เป็น2ตัวที่ ผมว่าปีนี้ outperform ตลาด
อืม
นะครับใครมีหุ้น2ตัวนี้นอกจากจะได้ dividend yield แล้วเนี่ยราคาหุ้นเนี่ย ก็ยืนแข็ง นะครับเก่งกว่าตลาด
อืมๆๆครับ
นะครับ
โอเคเฟิร์ม
ก็ สนับสนุนจาก ผลประกอบการที่มันดีขึ้นนะครับ เหมือนกันเทียบกับปี 19 นะครับ กำไรต่อหน่วย ของ DIF เนี่ย ก็เท่ากันเลย นิ่งมาก นะครับ ของ JASIF เนี่ยเพิ่มเข้ามาเป็น 1.3 เท่า ของปี 19
อืม ครับ
แต่ถ้าดูราคาหุ้น นะครับ ของ DIF เนี่ย ลดลงจากปี 19 นะ
อืม
ครับราคาหุ้นอยู่แค่ประมาณ 0.9 เท่า นะก็คือมันไม่สอดคล้องกันแล้วนะผมว่าตอนนั้นเนี่ยที่ราคามันลงมาจาก 16 บาทเนี่ยก็เพราะ True มันขาย
ครับ
จำได้ไหมที่คุยกันทุกครั้งว่า True ขาย
จำได้จำได้
True ขายนะครับ
<chuckles> จำได้ <chuckles>
ตอนนี้หยุดขายแล้ว ราคามันก็เลยยืนแล้วก็จริงๆส่งขึ้นด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ แล้วก็ของ JASIF เนี่ยราคาหุ้นก็ขึ้นมา ประมาณสัก 1.15 เท่าของปี 19 นะครับตอนปี 19 นั้นก็มีเรื่องของ Jasmine ขายเหมือนกันนะครับไอ้2 คนเนี้ยเน่าพอๆกันเพราะเรื่องนั้นแหละ
อืม
แล้วก็มีเรื่องเพิ่มทุนนะครับ
อาๆๆครับ
แล้วเนี่ย2ตัวนี้จริงๆทรงดีทั้งคู่ นะครับเหมาะสำหรับการเป็นหลุมหลบภัย
ครับ
นะครับแต่ถ้ามองยาวๆนะครับเรายังชอบ DIF มากกว่า
อา ครับ
JASIF
เพราะ
นะครับเหตุผลหลักๆเลยนะครับก็คือ JASIF เนี่ย ปี 2025 นะครับปีนี้อะไร22ก็23 24 25อีก3ปี
อีก3 ปี
นะครับ อีก3ปีเนี่ยค่าเช่าจะหายไป 30% รายได้ค่าเช่าจะหายไป
สำหรับ
30%
สำหรับ JASIF เหรอครับ
JASIF ใช่ครับ
ค่าเช่า
ใช่
จะหายไปประมาณ 30% เพราะ
มัน สัญญาเช่าสัญญาประกันรายได้ของเขากับ Jasmine เนี่ยจะหมด
โอเค
นะครับซึ่งตรงเนี้ย รายได้มันเยอะนะครับ สถานการณ์นี้คล้ายๆอะไรคล้ายๆ EGAT IF
อ๋อเออๆๆ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยืนแข็งเป๊กมาเลยเราแนะนำขายยังไงก็ไม่ลง แต่พอเริ่มมีการลดทุนปุ๊บ
ครับ
โอ้โฮราคาแบบลงพรวบลงมาเลย นะครับคำถามคือ เราจะรู้ได้ไง ว่าใครจะขายก่อน
อืม
นะดังนั้นเราอย่าเป็นคนสุดท้ายที่ลุกออกจากวง เพราะลุกช้าต้องจ่ายรอบวง
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ย ปีนี้ยังโอเคเพราะมันอีกตั้ง3ปีนะแต่เราไม่รู้หรอกผ่านไปอีกปีหนึ่งผ่านไปอีกปีหนึ่งเนี่ย
ครับ
จะมีใครที่เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไปก่อน นะครับ เราก็อยากให้เป็นคนสุดท้ายที่ลุกออกมาจากเกมนี้นะครับ
อืม
ขายออกไปก่อนรอให้ราคาหุ้นมันลงเยอะๆแล้วให้กลับไปซื้อ นะครับเพราะว่าต่อให้ไอ้ตัว ประกันรายได้มันหมด นะครับ มันก็ยังมีรายได้อยู่อีก 70%
อืม
นะครับมันก็ยังจ่ายปันผลอยู่
ครับ
เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าปันผลมันก็จะหายไป 30%ด้วยเช่นกัน
โอเค
นะครับเราผมว่าอันนี้คือ
อืม
tactic ถ้ามองระยะยาวเนี่ยไม่ใช่แบบ
ครับ
ถือไปชั่วลูกชั่วหลานจะเอาไปให้เป็นมรดกลูกคิดอย่างงี้ไม่ได้นะครับอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ
อืมๆๆ สำหรับ JASIF ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ใน ใช่ครับ อา
ครับ
นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราถึงชอบ DIF มากกว่าเพราะว่า
นิดหนึ่งนะครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญคุณพิสุทธิ์ต่อครับขออภัยเชิญครับ
อาครับ เพราะว่าสัญญาของ DIF เนี่ยจะหมด อีก20ปี นะไม่ถึง20ปีดีแล้วเพราะเราคุย20ปีมาหลายปีแล้วมันก็อาจจะเหลือประมาณสัก 18ปีกว่าๆ19ปีนะครับ
อืมๆ อาๆ
ดังนั้นเนี่ยความเสถียร ของเงินปันผลเนี่ยจะสูงกว่า
ความเสถียรของเงินปันผลจะสูงกว่าเพราะสัญญาที่เหลือยาวกว่าสักประมาณ17-18ปีนี่คือจุดตัดสิน
อืม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ที่ทำไมชอบ DIF มากกว่า JASIF นะครับ
อืม
คือตอนนี้ณวันนี้ขึ้น XD แล้วทั้งคู่ มาซื้อตอนนี้ไม่ได้เงินปันผลรอบนี้นะปีหนึ่งทั้งคู่เนี่ยจ่ายปีละ4รอบ
ครับ
จ่ายปีละ4รอบรอบล่าสุดเพิ่งขึ้น
อืม
XD ไปเพราะฉะนั้นมาซื้อวันนี้ ก็จะไม่ได้ปันผลรอบล่าสุดนะครับไม่ได้นะครับหลักทรัพย์กสิกรไทยถ้าชอบมากกว่าก็ต้องแนะนำซื้อสิแนะนำซื้อดิฟแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ครับ อืม 16.30 บาทครับ
คาดการดิวิเดนยิวปีนี้ของดิฟ
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
7.3% ครับ
7.3% นิดนึงคุณพิสุทธิ์ ผมจำได้ว่าสิทธิประโยชน์ด้านภาษีของผู้ถือหน่วย DIF ที่เคยได้มาโดยตลอดเนี่ย ปลายปีนี้จะหมดแล้วใช่ไหม
อืมใช่ครับก็เอ่อ เงินปันผลที่ได้ในไตรมาส4เนี่ยยังไม่ต้องเสีย นะครับแต่ที่ได้ไตรมาส1ปีหน้าเนี่ยสำหรับนักลงทุนส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย ไว้ 10% นะครับ
สิทธิประโยชน์ด้านภาษีในฐานะกองโครงสร้างพื้นฐานจะหมดลงในปีนี้
ใช่ครับ
ซึ่งปีหน้าผู้ถือหน่วยเนี่ยเวลาเขาจ่ายปันผลมาก็ต้องถูกหักภาษีไว้ 10% เหมือนหุ้นปันผลตัวอื่นแล้วนะ
อืมก็เหมื
อันนี้ต้องรู้ไว้
อนกอง REIT ทั่วไปใช่ครับ ครับ
แต่คุณพิสุทธิ์คิดว่าไม่ได้ทำให้ความน่าสนใจของ DIF ลดลงใช่ไหมในเรื่องนี้
ก็ระดับ 7.3% ก็ยังถือว่าสูง นะครับ
ครับ
อยู่ระดับที่สูงระดับต้นๆนะครับทั้งในแง่ของ Infra Fund แล้วก็กอง REIT นะครับ
ครับ นะครับแนะนำซื้อ DIF นะครับเป้าพื้นฐานปลายปี 16 บาท 30 สตางค์คาดการ Dividend Yield ปีหนึ่งจ่าย 4 ครั้งรวมแล้ว 7.3% สิทธิประโยชน์ด้านภาษีเรื่องการไม่ต้องถูกหัก ภาษีเงินปันผลจะหมดลงในปีนี้ปีหน้าก็จะถูกหักเหมือนกับกองลีดทั่วๆไปปกตินะครับนี่คือ DIF นะครับชอบมากกว่า JASIF และช่วงนี้เรามีโปรด้วยนะ1เดือน5ก็คือสมัคร1หลักสูตรบวกหนังสือลงทุน1เล่มและส่วนลดเพิ่ม 5% แต่ถ้าสมัคร2หลักสูตรบวกหนังสือลงทุน1เล่มเลือกเอาได้เลยรับสิทธิ์เข้าสู่ Facebook กลุ่มปิดด้วยและยังได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 10% ด้วยนะสนใจเชิญครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ